Good Hello
ไม่เจอตั้งหนึ่งวันคิดถึงมาก
เอาเจว่าไงแม่ ว่าไงครับเจ
สวัสดีครับแตง
ฝากช่องใหม่ด้วยนะครับผมฝากช่องใหม่ด้วยนะครับ
ฝากช่องพ่อแม่น้องฮักแพงด้วยนะคร
โตปัจัจา
บติดตามแล้ว
โต
ช่องไหนคะนี่
ติด
อ๋อ
พ่อแม่น้องฮักแพงไงแม่
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ติดตามตั้งแต่วันแรก
กดติดตามช่องหนูด้วย
กดครับผมกดมาแล้วกดตาม
สัพปริ
นี่ไม่เจอหน้ากันตั้งหลายวัน
ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยา
ตอนนี้มีพี่มาแต่งหน้าให้ใช่ไหม
ๆ ใช่ค่ะ
สาธุโนภันเต
จะซื้อนี้แล้ว
พี่ตังมาเล่นด้วย
ภิกขุสังโฆ
จะซื้อแป้งมาแล้ว
อิมา
เอามาใช้ด้วยกันแป้งใส่ผม
นิ จตุปัจจยานิ
มันจะไม่ต้องฉีดสเปรย์ไงมันทำง่ายมาก
แต่มันจะเหนียวมาก
ใช่
หาตุ
ใช่ไหมคะ
อัมหากัง
พี่ได้กินข้าวยังคะ
อิมาทาน อิตายะ
กินมาแล้วเมื่อกี้
ข้าแต่
กินมาบักหลายเลย
อุ้ยสถานที่ดีอ่ะ
ปัจ
นี่มัน
แห่งพระภิกษุสงฆ์
สถานที่สวยมากวันนี้
ของพระภิกษุสงฆ์แล้ว รับแล้วเพื่อให้เป็นประโยชน์
มันคือสูงเท่าวะ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บอ
กาล
วันนี้เขาจ้างสูงกันวะ
โมเมนจ้า มัน
บอมันไม่สูงกว่าเก่า
มันสูง
แมนใช่ไหมวะไม่สูงกว่าเก่านี่เขาเพิ่มอันนี้ขึ้นเนี่ย ใช่ เห็นไหมฉันพูดถูก
สูงอยู่วันนี้สูง อุ้ยฉันต้องออกมาแหกเลยดีกว่าเนี่ย
สมมติว่าหาร้อยขนาด
ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ
หมายถึงรถแค่นี้
พี่น้องทุกผู้ทุกคน
<laughs>
ซอยกัน
มาทันกินข้าวบ่
ร่วมกันทำบุญร่วมกัน ซอยกัน
อันนี้
บูรณะปฏิสังขรณ์ถึงว่าเพียงได้อีก
บัตรตามศรัทธาเนาะ
เหรอ
หลาย
ใช่ไหม
ตอนแรกเขาบอก 120
ได้ยินไม่ดวงว่า 120 บาทด้วย
แต่เขาบอกว่าเป็นบัตรการกุศล
เหรอ
เอาการกุศลมาเอาค่อยดูมาแรงครับค่อยดูมาแรง
บัตรเท่าไรก็ซื้อเข้ามาโลด
ค่อยดูหนังงานนะครับ
บัตรเท่าไรก็ซื้อเข้ามาโลด
เนาะ
เพราะว่า
ขอบคุณเด้
จะได้ชมนางเอกคน
อ
กินเลยพ่อ
นี้ไง
ตามจากออกนะครับเป็น
สวยๆ โอ้ย
ทีมงานจาก
เออ
สาวเวทอง ถวายต้นดอกไม้เงินแล้ว
แล้วยายเตยไปใส่วะ
ส่งโบสถ์เด้อ ส่งน้ำหลวงพ่อใหญ่เฮาสักวัน นะครับ เป็นส่งน้ำสักวันส่งน้ำหลวงพ่อใหญ่เฮา เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับอยู่เย็นเป็นสุข
โอ้มันมีศาลานี้อยู่ข้างหลังด้วย เอาวันนี้เขาบอกกางเต็นท์ นี่บรรยากาศข้างหลังนะคะ โอ้ยแตง จ่ายของแล้วเหรอ
อืมกลัวฝนตกไหมอีดอก
เหมือน ก็ยังไงก็ยังเลยยังไม่จัด
ย่านอยู่นี่
เอาคือที่อยู่คือดีแท้
ไม่ดียังฮ้อนสิตาย ไม่ใช่สิเลิกออกตอนนี้
<laughs> คือที่อยู่ดีแท้ โอ้คือจังฝนมันสิตกนี่เหรอ มีฝนไหมคะแม่
ปลอดภัยค่ะตัวแรงเยอะ
<laughs> ปลอดภัยจริงเหรอ
ปลอดภัย
จริงไหมอ่ะ
ใช่เพราะว่า เรียบร้อยดี ฝนแม่น่าจะตกนะ
ทำไมมันเหมือน
เพราะว่าเตรียมการปักตะไคร้เรียบร้อยแล้ว
<laughs> ใครปาก
ยัง
เหรอ กูไม่
เตรียมมันเรือด้วย
ฉันไม่กล้าของแล้วนะ
เตรียมเรือด้วยจ้ะ
<laughs> เตรียมเรือเลย เอา ต้นเหลียวมาทันมาฮอดป่ะ
อ๋อ ทันในมาฮอด
เขาอยู่ใส่
พี่น้องตกหัวอยู่นั่นแหละ
ขออนุญาตส่วนหนึ่ง
<laughs>
ทันในมาดอก
มันดูคลิปฉันอยู่ดิ
บอกว่านี่ผมจะมอบให้เลขา
แล้วแต่ ดูเลยค่ะ
ท่านเลขา
ผู้จัดการจะตายแล้วค่ะ
สหกรณ์การเกษตรร้อยเอ็ดนะครับกล่าว
ผู้จัดการไผ่
ฮะ
อาราธนานิมนต์นะครับ
ผู้จัดการไผ่
ผู้จัดการเร็วค่ะ
ก็ขอบพระคุณท่านเลขา
พูดชัด
ผู้จัดการเร็ว
ประธานนคร เอาเชิญครับ
ๆชัด
ทีมงานผู้ใดมาเนี่ย
เร็ว เสียงไม่ดีค่ะ
ๆเออ
ในส่วน
เสียหายค่ะ
ฝากมีอะไรจะฝากถึงนางไหม
อำเภอศรีสะเกษเฮาเนาะ เป็นงานใหญ่ครับ
ก็
งานของ
ไม่อยากฝาก
ทางด้านของ
ยังนั่น
อะไรหรอก
พี่น้องเรา บ้านหนองใหญ่นะโดยพระเดชพระคุณ
ไม่ฝากดีกว่าเนาะ เดี๋ยวน่าจะรู้ดี
เจ้าคณะอำเภอเนาะ
เออ
มันน่าจะรู้ดี
นะครับ
เออ
มันจะรู้อยู่แก่ใจ
ลูกหลานในส่วนของปีนี้ครับสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เออ บ่กล้ากางชุดเลยวะ
ได้มาร่วม
อะ
บ่กล้ากางชุดเลยว่าย้านฝนตก
ทำบุญทำทานนำโดยการนำของท่าน
แมน แต่เมื่อวานฝนไม่ตก
เหรอ
ประธานธงชัยเนาะปีนี้โชคดีพี่น้อง
แมนเมื่อวานแดดร้อนมาก
วันนี้ก็ร้อนอยู่นะ
ประธาน สหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นของทางด้านของพี่น้องบ้านหนองใหญ่เนาะเพิ่นก็มีจิตจำนง แล้วก็ในส่วนของพี่น้องสหกรณ์เมืองร้อยเอ็ดครับ
อ๋อเขาไปใส่กันเบิดนี่
นะ
เขาไปใส่กันเบิด
มีความปลื้มปิติหลายในมาเฮ็ดบุญนำปีนี้เนาะ
เขาไปใส่กันเบิด
สาธุบุญน้ำหลายนะครับส่วนหนึ่งเด้อนะครับ
พูดดิ
เอาวันนี้เขาบอกกลางเต็นท์เขาขึ้น
ขอพี่น้อง
เป็น
มา
ไปนั่งบน
สลาแมนซุ่มใด
ร่วมงานใน
ศาลาบ่
กลางเต็นท์ขึ้นไปพุ่นเบิด
มื้อนี้นะครับด้วยเหตุบุญกุศลเนาะ
อย่านั่งไหนอะ
ในส่วนผมเป็นเลข
ที่เดิมเหรอ
ก็ใต้ล็อกเหมือนเดิม
า ขอในส่วนของท่านประธานธงชัยเนาะ
ใต้ล็อกมันเลิศสุดละบอกเลย
อีเหลีย
เป็นหัวเดี่ยวหัวแรงครับ
เบิ่งแน่สติขึ้นสติลงเบิ่ง
ในส่วนของการทำบุญในมื้อนี้
ฉันไปนั่งเต้น 2
ก็ขอให้เป็น
คันถ้าร้องเพลงเขาน่าจะได้ขึ้นไป
วัน
เจริญ
พุ่นอยู่แต่อัน
ใน
ฉัน
นี้เขาไม่ได้ร้องเพลงไงเขาเต้นไง
ส่วนของท่านประธานชัยและครอบครัวเนาะ
ฉันไปนั่งเต้น 2 วันฉันไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย
สิ่งดีๆครับสู่องค์กรสหกรณ์เมืองร้อยเอ็ดเนาะ
เอ๊ะเดี๋ยว
งานบัตร
ด้วยบารมีของพระเจ้าใหญ่นะครับ
บัตรเท่าไหร่อ่ะ
บ่รู้ว่ะ
ของทีมงานหนองใหญ่เฮานี่ล่ะนะครับเป็นบุญกุศลด้วยกันซะ
คือว่าแหละ ศิลปินผู้ไทยสิมา
ยืมเสือกเนี่ยผู้ใดมา
คือว่าทีมงานศิลปินผู้ไทยสิมาหาเฮา
เอ้า อันนี้อยู่ไสเนี่ย
เพิ่นบ่มีงานเด้มื้อนี้
ท่านเลขา
วันนี้อยู่ไสเอามันบ่ไกล
อยู่ศรีสมเด็จมื้อนี้
มันบ่ไกลกาฬสินธุ์บ่
เมืองร้อยเอ็ดจำกัดนะครับทีมงานผู้นี้การที่สมรพรเนาะขอบคุณต้นน้ำเงิน อย่างลูกสาย
โอ๊ย
มาเลยนี่ไม่ว่าจะเป็น
เอฟแบงค์อยู่ไสวะ
คุณครูเนิร์ดเนาะ
ต้องโทรหายายแบงค์
คุณครูเนิร์ดทั้งมันใจมันเคย มาเรียนอยู่เรียนมาตรงนี้ขออนุญาตนะครับพบปะนะครับท่านรองนายกนะว่าที่ท่านรองนายกตำบลผักแป้นเนาะ
เดี๋ยวเราไป ดูหน้างานกันก่อน
ขออนุญาต
ครับก็ ท่าน
อ๋อเขาเสียไปใส่กันเบิดนี่
ผู้ใหญ่ ก็แนะนำ ก็ขอ
<laughs> เขาหายไปไหนหมด
ท่าน อาจารย์
โอ้ย ข่อยก็ตามหาอยู่ <laughs>
พี่นั่งในนี่
โอ้ คือได้แนวเฮ็ดดีแท้
เขาก็หาแนวเฮ็ดอยู่เนาะ มันร้อนแหม
ที่ตากชุดก็บ่กล้าตากเว้ย
บ่กล้าจัดเพราะว่า มันบ่ไว้ใจอากาศจั่งใด
บ่ตกดอก
บ่ตกดอกเดี๋ยวจักหน่อยจั่งไปจัด
รูปอีหยังนั่น เพี้ย เพี้ย เพี้ย
เราใส่สมาธิ พี่เราใส่สมาธิอยู่
เพี้ย เพี้ย รูปอีหยังนั่น
มังกรฟ้า
ใส่เบิ่งแหน่
มังกรฟ้าด้วยกายสีเขียว
มังกรฟ้าอีหยังทาสีเขียวซั่นเดะ
บาร์บีคอนไงเกี่ยวกับบาร์บีคิวเนี่ยมังกรน่ะ บาร์บีคิว
เออ เฮ็ดตังไปใส่นี่ถ่ายคลิปมานำฉันมากินหายแล้ว
เราออก จุดมุ่งหมายใหม่หรือเปล่า
เอาเพชรจ้าปิดคลิปให้พี่เนี่ย เร็ว
ปิดคลิป
ปิดให้เนี่ย
ปิดคลิปบ้างสิจ้ะ
เร็ว
ปิดคลิป
ปิดคลิปให้เนี่ย
เร็วๆบอกเลยปิดคลิปบ้างสิ
คลิป
เออ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ